ยื่นอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกร ถ้าเหตุผลเพียงพอได้เงินแน่นอนครบทุกคนค่ะ ธกส.แจ้งด่วน หกหมื่น กว่าไม่พบบัญชีเงินฝาก ติดต่อด่วนถ้าช้าเสียสิทธิ์ทันทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Esan Zap แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาสรุปประเด็นกันชัดๆสำหรับการยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร วันสุดท้ายเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ถ้าหากเหตุผลของท่านในการยื่นอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกรเพียงพอนะคะ ท่านได้รับเงินครบทุกคนแน่นอนค่ะ และธกส.แจ้งด่วนมานะคะ สำหรับ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ รายไม่พบเลขบัญชีเงินฝาก ไม่พบเลขบัญชีธนาคารนะคะ ให้ท่านรีบติดต่อธกส.ด่วนนะคะ หากท่านยังไม่ได้รับเงินนะคะ ถ้าช้าท่านเสียสิทธิ์ทันทีนะ รักษาสิทธิ์ท่านแจ้งด่วนกับธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับการยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรวันสุดท้าย ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แต่ตอนนี้ปิดเรื่องรับอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เกษตรกรท่านไหนที่อุทธรณ์แล้วก็จะใช้เวลาในการรับเรื่องของเจ้าหน้าที่อยู่ สาม วัน แล้วก็ส่งให้คณะกรรมการในการอุทธรณ์อีก ห้า วันนะคะ รวมทั้งหมดเป็น แปด วัน หลังจากนั้นท่านก็สามารถเช็คสิทธิ์ของท่านนะคะ สถานะของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ถ้าหากท่านมีเหตุผลเพียงพอนะคะ ในการยื่นอุทธรณ์ในครั้งนี้ท่านก็สามารถได้รับเงินเยียวยาแน่นอนค่ะ สำหรับการพิจารณาการอุทธรณ์นะคะ ก็ในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ที่มีนายอนันต์สุวรรณรัตน์นะคะ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็จะเป็นประธานนะคะ กำหนดการประชุมขึ้นนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยแหละค่ะ สำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ แล้วก็ประชุมเสร็จพิจารณาเสร็จเรียบร้อยก็จะแจ้งให้ทราบผล ในลำดับต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับการตรวจสอบสถานะการยื่นอุทธรณ์นั้นนะคะ เกษตรกรก็สามารถทำได้โดยผ่านช่องทางที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ โดยในช่องของเมนูสีส้มอะค่ะ จะเป็นช่องตรวจสอบสถานะการเยียวยานะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ กระทรวงเกษตรนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้เพิ่มช่องทางในการตรวจสอบสิทธิเยียวยาอุทธรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ เกษตรกรดิจิทัลหรือว่า Digital Farmer นะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ แอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android นะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่าน ท่านก็สามารถดาวน์โหลด เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรที่ท่านยื่นอุทธรณ์ไปแล้วในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านก็ได้ชี้แจงว่ามีเกษตรกรรายใหม่นะคะ มายื่นเรื่องอุทธรณ์ด้วยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ราย แล้วก็ทำให้มียอดผู้ที่ยื่นอุทธรณ์สะสมเป็นจำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ แบ่งเป็นหน่วยงานที่รับยื่นอุทธรณ์ แปด หน่วยงาน เรามาดูกันนะคะว่าเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์เนี่ยไปยื่นอุทธรณ์กับหน่วยงานไหนมากที่สุดนะคะจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ หน่วยงานแรกที่เกษตรกรไปยื่นอุทธรณ์นะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ไปยื่นอุทธรณ์มากที่สุดก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอค่ะ อยู่ที่จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็รองลงมาก็คือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแล้วก็จังหวัด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สาม ก็คือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะคะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย ในส่วนของลำดับที่สี่ก็คือการยางแห่งประเทศไทยแล้วก็สาขานะคะจำนวนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราย แล้วก็ลำดับที่ห้าก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดแล้วก็อำเภอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ แล้วก็ลำดับที่หกก็คือเขตบริการอ้อยแล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ราย ส่วนลำดับที่เจ็ดก็คือสำนักงานหม่อนไหมหรือว่าศูนย์หม่อนไหมนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ราย แต่ว่าหน่วยงานที่แปดก็คือสำนักงานสรรพสามิตจังหวัดนะคะ ไม่มีเกษตรกรไปยื่นอุทธรณ์เลยนะคะ อันนี้ก็คือ แปด หน่วยงานลำดับที่เกษตรกรไปยื่นอุทธรณ์มากที่สุดนะคะ ส่วนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ ท่านก็ได้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.ด้วยนะคะว่า ส่วนกรณีที่มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรไปแล้วอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ รายนะคะ ซึ่งทางธนาคารธกส.ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่พบบัญชีเงินฝากของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ทางธกส.ก็ได้ดำเนินการไปแล้วเบื้องต้นนะคะ จากตัวเลขล่าสุดนะคะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก รายเนี่ย ได้โอนเงินเข้าบัญชีของท่านไปแล้ว แต่นะคะ ยังเหลือรายที่ได้รับสิทธิ์ของเยียวยาเกษตรกรนะคะ ก็ยังเหลือรายที่จะต้องดำเนินการอีกอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ รายนะคะ ซึ่งทางธกส.เนี่ยได้เน้นย้ำไปยังทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วนะคะว่า ให้เร่งดำเนินการเพื่อจะได้รับเงินเยียวยาตามสิทธิ์ที่ต้องได้นะคะ ถ้าหากท่านฟังอยู่ในขณะนี้นะคะ ท่านทราบแล้วล่ะค่ะว่าท่านได้รับสิทธิ์แน่นอน แต่ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีของท่านนะคะ ให้ท่านนะคะรีบไปดำเนินการโดยด่วนนะคะ โดยไปที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านท่านนะคะ เพื่อจะได้ไปแจ้งทางธกส.เรื่องเลขที่บัญชี แล้วก็บัญชีเงินฝากของท่าน เพื่อจะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาตามสิทธิ์ที่ต้องได้นะคะ ถ้าหากท่านไม่ไปนะคะ เงินของท่านแล้วก็รายชื่อที่ธกสแจ้งมาเนี่ยให้ท่านรีบดำเนินการติดต่อธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านโดยด่วนนะคะเดี๋ยวท่านจะเสียสิทธิ์ไม่รับไม่ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ค่ะนี้นะคะเราก็ได้มาสรุปประเด็นในส่วนของการยื่นอุทธรณ์เยียวยาเกษตรกรไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ทราบว่าตัวเองเยียวยาไปแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คสิทธิ์ใน
แล้ววันนี้
ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็ร่วมรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ